สวัสดีครับพี่น้อง มายามด่าง4 เส้นหาครับ ไม้ก็ยื่นนองแถวบ้านนะครับ ไปยามด่างครับ ยามด่างกันเลยครับ ล้มก็ยังฝนที่ตกครับ เราด่างงอน อ้าว ตัวนึงครับ นี่นะครับพี่น้อง เขียนหน่อยครับ 4 เส้นหาครับ 4 เส้นห้า โอ้ขาดมาดัง โตแล้วครับ ฟ้าครึ้มฝนครับ ยามดัง อ้าวลงแล้วครับ จ้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มายามด่างครับ ใส่ดัง15เส้นไว้ครับ ลงมายามด่างครับ นี่ครับไม้ก็ตรงนี้แหละครับ ไปพี่น้อง ไปยามด่างกันเลยครับหมานบ่หมานก็ได้ ขอให้โชคให้หมานเด้อครับ ขออนุญาตถ่ายภาพมาเด้อครับ สู้ๆครับ ลม เอาเนาะบัด เอาเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาตำครับ ไปครับ โอ้โอ้โอ้ อยู่เด้อครับ ของพักเนี่ย โตครับ โอ้ครับพี่น้อง อันนี้ใส่สวยครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ อันนี้ใส่สวยครับ ยังว่าท่านเราขึ้นจากน้ำครับ ตักไว้แล้วครับส่วนไว้แล้วครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือครับ พันด่างตัวนึงแล้วครับปลานิลครับ ด่าง15 เซนครับผม ขออนุญาต ดึงหยาครับ หยา โอ้ ขาดวัดด่างมัน โอ้โห โซ่ขาดครับ นกกกแล้วครับ นกกกแล้วครับ นี่สวยครับโอ้โหเกือบไปครับ ไปครับใส่สวยครับ ครับ โอ้โหขาดครับ ครับอันนี้ใส่สวยครับ ถึงด่าง15 เซนครับผม ขอเวลาปลดด่างครับ ครับใส่สวยครับ15 เซนครับใส่ด่าง15 เซนครับมายามครับปลานิลใส่สวยครับ2 โลเลยครับปลาตัวนี้ครับ ถูกใหญ่ครับ โอ้ยด่างมันติด สุดน้อยบ่ โอ้ ยากครับ ครับ ดังหาเส้นกับรุ่นครับมันมีแต้มนะครับ ได้ปลานิลแล้วตัวนึงครับผม ปลานิลก็ ยามตะเวนนะครับมื้อนี้ เพราะทำมายากครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตยามดังครับ ค่อย นั่นไหมครับผม ยามยอดครับ ยามดังขึ้นน้ำมาเมื่อกี้ครับใส่ดัง15เส้นกับ4เส้นหาครับผมนี่ครับปลาประมาณนี้ครับตัวปลาครับ เป็นนิ้นใส่สวยครับ นิ้นใส่สวยครับ ดัง15เส้นครับจากเป็นนิ้นใส่สวยครับ ขาวอีไทยครับผม ขาวอีไทยก็ได้ครับมันๆครับ พยายามย้ำแรงครับ สุดยอดเลยครับ ช่วงโควิดครับตกงานอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องสรุปยอดครับผม